สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุขคนนะพี่น้องตอนนี้นะคะ สาวอุบลนะคะ พี่น้อง นั่งอยู่กับครูหมอนอิงนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะหูบอว่า ก่อนหน้านี้สาวอุบลเคยคิดตั้งแต่ที่เห็นบอโจโพสต์ประกาศรับสมัคร คนดูแลน้องอุ๋งอิง
อ่าค่ะ
หูบอว่าพี่คิดคิดแล้วคิดอีกบอกล้าสมัครพี่น้องย่านบ่ผ่าน
อืม
อืม <chuckles>
อีหลีนะคะ พี่น้องเรื่องจริง
หนูก็เป็นคือกัน
แม่นบ่
ครับบางทีก็อาจจะได้ไปอยู่
พี่ย่านบ่ผ่านแห้ง
แม่
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันขี่รถมาบ้านจากราศีมาบ้าน
ก็เลยคิดว่า คือคุณสมบัตินี่
จากมาราศีมาบ้านมันคนละทางกับทางไปทางผมต้องขี่กลับทางผมอีก
ผ่านทุกอย่าง ย่านว่าหน้าตาบ่ผ่านเท่านั้นแหละพี่น้อง
อืม
สิ่งที่สาวอุบลย่านคือย่านหน้าตาบ่ผ่าน ตอนแรกคิดแล้วก็ปรึกษาอ่าพ่อใหญ่คำผาน
อืม
ปรึกษาแอดมินช่องมังกรอีสานแล้วพ่อใหญ่คำผานว่าอุ๊ยสิเป็นตาผ่านนี่บ่ล่ะ อันนี้เทื่อแรกที่เห็นประกาศนะแล้วเทื่อสองประกาศอีกพี่น้อง
ก็สมมติว่า
พ่อใหญ่
เพิ่นยังบ่ได้อยู่เด้
สมมติว่าไฟนี่
แม่น
ยังบ่ได้เพิ่นอยู่เด้
ก็โทรบอกก่อนจักมื้อครับ
เพิ่นประกาศอีกพ่อใหญ่ข่อยไปสมัครดีบ่คุณสมบัติข่อยผ่านบ่เด้แต่ว่ากะย่านเรื่องหน้าตาอีกนะคะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งคือแบบสาวอุบลก็อบอวบอันอย่างที่พ่อใหญ่บอกนะคะ
มื้อสองมื้อเนาะครับเนาะประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็ทันเนาะ หรือหรือหลายกว่านั้น
อ่าคือแบบว่าเฮาบ่คล่องแคล่วนะคะพี่น้องก็เลยบ่กล้าอีกเทื่อสองก็บ่กล้าจนมื้อนั้นมื้อนั้นนะมื้อที่เพิ่นบอกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวผมถาม
รับแล้ว
แม่หน่อยผมถามก่อนเพิ่นสิว่าจั่งใด
น้องหมอนอิง โอ้ยพี่น้องข่อยละเสียใจแห้งหลายข่อยนึกว่า
ครับครับผมเข้าใจอยู่
เราสิประกาศอีกเทื่อสามคักคักข่อยคิดแบบนี้นะพี่น้อง
แต่ว่าคันมีรอบสามนี่สมัครแท้
แมนที่ไหนได้รับแล้วครูหมอนอิงนะคะ
อ๋อ
พี่น้อง คนดูแลน้องอุ๋งอิงนะคะ พี่น้องก็คือคนนี้น้องหมอนอิงนะคะ พี่น้องนี่นะคะ คนนี้ละพี่น้อง
ครับเดี๋ยวผมสิ
เรามาชิงตำแหน่งข่อยไป
ครับ
เอ้า
เดี๋ยวผมสิบันทึกเบอร์ไว้
ชิงตำแหน่งข่อยไปได้นี่พี่น้องอีหลีนะคะพี่น้องน้องน่ารักมากนะคะ อันนี้เศร้าบนเบาเรื่องจริงนะคะ ว่าสิไปสมัคร แต่ว่าบ่กล้าเพราะว่าย่านเพิ่นบ่รับ
อ่า
นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ แล้วน้องหมอนอิง ตอนนั้นรู้สึกจังได
ก็บ่กล้าสมัครจั่งซี้ล่ะค่ะจนฮอดรอบที่สองก็บ่กล้าสมัคร
แม่นบ่เอาแหละไผสมัครเองบ่นี่ส่งข้อมูลเองบ่
แม่
บ่
แม่เป็นคนทักบอโจไปแล้วก็ส่งโปรไฟล์ส่งทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อนะคะ
แล้วบังเอิญว่าบอโจก็เปิดอ่านคือคือคนส่งข้อความไป
อ๋อ หลายแฮงแล้วว่า
มันต้องหลายมากแต่ว่าบังเอิญว่าบ่รู้ว่าญ้อนอิหยังพ่อโจเพิ่นก็เลยเปิดอ่าน
ค่ะ อืม คือเอาง่ายๆว่าเรารอน้องถึงถึงว่าพี่สิส่งไปแล้วก็บ่อ่าน <laughs> นะพี่คิดมานะเพราะว่าเรารอน้องหมอนอิงนะคะ พี่น้อง
อ๋อก็เปิดอ่านของของของแม่นั่นล่ะแล้วก็เพิ่นก็คุยกันในแชทนิดหน่อยแล้วก็พ่อโจบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอวิดีโอคอลสัมภาษณ์เพื่อที่จะได้ได้ไลฟ์
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามื้อนั้นก็เลยอ่า วิดีโอคอลใน Facebook วิดีโอคอลแล้วก็ไลฟ์สดสัมภาษณ์กันตอนนั้นเลย
ค่ะพี่ได้เบิ่งอยู่ตอนนั้นในขณะที่กำลังนั่งรถอยู่
ใช่นั่งรถอยู่หนูก็นั่งรถอยู่
ค่ะ
<laughs> หนูก็นั่งรถอยู่
ค่ะ อืม
แมน
ก็เลยได้คุยเปิดใจกันน้อง ตอนนั้นก็คือตกลงเลยแม่นบ่
ใช่ค่ะตกลงเลยตกลงแล้วก็อีกสองวันก็มาเลย
อืม อ๋อที่ว่าเพิ่นมีงานอยู่อุดรแล้วก็ให้น้องเก็บกระเป๋ามาเลย
ใช่
โอ้นะคะ พี่น้องนี่นะคะ พี่น้องคนที่ชิงตำแหน่งสาวอุบล
โอ้ย
อีหลีชิงตำแหน่งเอ่ยไปโอ้ยเสียใจแฮงบ่ได้ดอกพ่อใหญ่บ่ได้ดอกบอกกับพ่อใหญ่จังซี่เลยนะคะ เอ้า อันนี้คือคุณแม่สมัครให้แต่น้องฮู้ตัวอยู่แม่นบ่
รู้หลังจากที่พ่อโจบอกว่าเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์
อืม
ก็อันนั้นคือก็บอกกันกับแม่อยู่แล้วล่ะว่าแบบอยากก็อยากสมัครแต่แต่รอบแรกก็เห็นเห็นโพสต์ก็คุยกัน
อ๋อ
<coughs> ก็อยากสมัครแต่ว่ามันคือสิคนสมัครหลายอยู่แล้วแล้วก็เฮาก็บ่ได้เพียบพร้อมอีหยังขนาดนั้นก็เลยบ่คือดอก
ค่ะ แม่นบ่
บ่กล้าสมัคร
พี่ก็เป็นแบบนั้น
บ่กล้าสมัครสิเอาหยังไปสู่เขา
แม่นบ่เออพี่ก็เป็นแบบนั้นแหละแต่สุดท้ายเธอชิงตำแหน่งพี่นะ
ไม่ได้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้สมัครนะจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แม่นบ่ค่ะอู้พี่น้องคะน้องตัวจริงน้องน่ารักมากนะคะ คุณครูหมอนอิงนะคะพี่น้องก็คือนี่ล่ะ คนที่จะมาบอก แนะนำน้องอุ๋งอิงได้เพิ่นว่านะคะบอโจเพิ่นเบิ่งคุณสมบัตินะคะ
อ่า
พี่น้องอย่างสาวอุบลนี่นะคะ พี่น้องกระโปงกระเปกนะคะ เพิ่นคือสิบ่รับอีหลีนั่นล่ะนะคะ พี่น้องโอ้ยพี่น้องพอได้เจอโตเป็นๆตัวจริงของครูหมอนอิงในวันนี้ ที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ พี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันไปไสอยู่ยังอยู่บ้านน้องอุ๋งอิงอยู่พี่น้อง <laughs> มาเทื่อเดียวนี่เอาถือว่าเอาสะขุมเลยว่าจังซี่นะคะ พี่น้อง ก็ก็ต้องขอบคุณครูหมอนอิง น้องหมอนอิง ตัวจริงน่ารักมากนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้นะคะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
น้องหมอนอิงตอนนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง
ตอนนี้นอกจากคอยดูแลช่วยเหลือน้องอุ๋งอิงก็จะมีอ่าทำช่อง YouTube
ซื้อส่อง
ช่องเกาะติดอุ๋งอิงลำเพลิน Official ค่ะช่องนี้ไม่ใช่ช่องส่วนตัวนะคะเป็นช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
เกาะติดอุ๋งอิง
ลำเพลิน Official แนน
ลำเพลิน Official พี่น้องคะผู้ใดบ่ทันได้ติดตามนะคะ อยากเห็นชีวิตน้องอุ๋งอิง
อุ๋งอิงใช่
บ่แม่นแค่ด้านหน้าเวทีนะคะ พี่น้องเบื้องหลังนะคะ
แนน
พี่น้องไปกดติดตาม เกาะติดอุ๋งอิงลำเพลิน Official ที่ช่อง YouTube ด้วยค่ะพี่น้องเด้อแล้วช่องส่วนตัวมีไหม
แนน ไม่มีค่ะไม่มีช่องส่วนตัว
อ้าวเหรอ คือบ่มี เป็นผีบ่ได้เด้นี่เธอพลาดได้นี่
บ่มี
แม่นบ่
แค่แอบถ่ายอุ๋งอิ๋งนี่ยังบ่มีเวลาจะถ่ายเลย
แม่นบ่ค่ะ
แม่น เพราะว่านี่แหละว่างก็รับ
อ๋อพี่ แม่นบ่ค่ะ ที่เห็นศิลปินบางคน คนนี้กำลังนอนเพิ่นเปิดไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหคนเบิ่งเยอะมากเด้ขนาดกำลังนอนเนี่ย คนยังดูนะ
บางทีมันก็เราต้องให้พื้นที่ส่วนตัวเขาด้วยเนาะ
แม่นบ่อ๋อโอเค
แต่บางทีเอ่อน้องอุ๋งอิงอาจจะอยากนอนแบบท่าพิสดารพิสดารหน่อยอะไรเงี้ยบางทีท่าไม่สวยอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่าถ้า แม่นแม่นแม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
เราก็ต้องคีปน้องด้วยอยากให้
คลิปลุกคลิปลุก
อยากให้พี่น้องได้เห็นน้องในมุมที่งามๆสวยๆจังสีหน้าค่ะ
ค่ะ โอเคแม่นแม่นค่ะที่น้องเพิ่นเว้าแม่นถูกต้องนะคะ พี่น้อง ค่ะเอา
เราก็อยากให้ทุกคนชื่นชมน้องในภาพที่สวยๆดีๆอะไร
ค่ะแม่นค่ะน้องเว้าถูกแฮงนะคะ พี่น้อง <laughs> ในส่วนนี้บางที่สาวอุบลก็ยังคิดบ่ทันเลยเด้อค่ะ พี่น้องเรื่องนี้นะคะสำหรับถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามีคลิปน้องอุ๋งอิ๋งหลุดออกไป
อืม
นะคะ พี่น้องที่ดูแบบบ่สวยบ่งามจากช่องสาวอุบลนะคะ พี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆสาวอุบลขอรับน้อมรับขอรับผิดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปหลุดออกไปนะคะ พี่น้องโอเคนะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องน่ารักมาก นี่นะคะ พี่น้องนางเอกตัวจริงเสียงจริง เลือกเขาสาอายอุ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
เสียง
หืม
เสียงคือเป็นตาร้องเพลงม่วนแท้
บ่บ่แม่นเลือกเขาสะอาย
บ่แม่น
อีหยังก็ฮืออีหยังก็ฮือ
อิหยังเอ้า
คิดก่อนคิดก่อนที่ว่าประกาศ ประกาศประกาศนั่นนะ
อันไหน
จบแบบบ่เท่เอ้ยคิดออกแล้วจบแบบ
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สาวน้อยเฮาปล่อยเพลงมาหลายเนาะค่ะ
ค่ะ
จบแบบบ่เท่ที่มอนอิงไปเล่นมันก็ไม่ใช่นางเอกขนาดนั้น
แต่ว่ามันเป็นตัวแบบว่า เด็ดไง ตัวหลักไง
อ่าอ่าเป็นตัวที่มาทำให้เขาต้องทะเลาะกัน <laughs> ที่เขาเลิกกันก็เพราะฉันนี่แหละอย่างนี้นะคะ
ค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามอีหลีนะแม่นเขาสิดน้ำปลาใส่แก้วน้ำอีหลีบ่
ก็ จริง
น้ำปลาจริงไหม
น้ำปลาจริงกินจริงตอนแรกลองแล้วลองให้กินน้ำโคก
เอ้า ค่ะ
บ่ผ่านเล่นหลายเทคไม่ผ่าน
บ่ ก็เลยเอาน้ำปลาจริงๆ
ช็อตสุดท้ายไม่ได้บอกน้องด้วย
บ่
ไม่ได้บอกน้องนำเอาแก้วมาว่างแล้วน้องก็น้องก็คือเล่นปกติ
อ๋อ
กินปุ๊บพุ่งเลย
ป๊าดพี่น้องคือมาเฮ็ดเส้นกันโพดแท้พี่นึกว่าน้ำมันเป็นน้ำปลา
ต้นน้ำสมัครอีหลี
โอ้โอ้พระเอกต้นน้ำหนุ่มน้อยจากเมืองยะโส
แมนค่ะ
อืมน่ารักแห้งนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสสาวอุบลเอ้ยสาวอุบลลงคลิปไปแล้วนะคะ พระเอกต้นน้ำนะคะ น่ารักมากพอยังคำผานเอาของไปฝากเราเราบ่เอาพี่น้อง เขาไปเบิ่งนะคะ พี่น้องก่อนหน้านี้สาวอุบลลงไปแล้ว เราบ่ขอรับเลย ของฝากจากพอยังคำผานนะคะ พี่น้อง สุดยอดมาก
แม่นค่ะ
พี่จำได้แล้วจบแบบว่าเท
จบแบบบ่เท่แม่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเอ่อของน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็สิมีหนึ่งเขาให้พ่อแน่ แล้วล่าสุดพ่อโจแต่งเพลง
ค่ะ แมน
ให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
เร็วๆนี้
เราเราเราปล่อยหัวหน้าออกมาแล้ว
แมนเป็น
Facebook ส่วนตัวเราอะ
เป็นไกด์เป็นไกด์ที่ยังบ่มีดนตรีเป็นคำร้องกับทำนองซื่อๆโดยพ่อโจล้วนๆแมน
อ๋อค่ะ เฮาต้องรอสงสัยอีกบ่นานมั้ง
อีกไม่นานค่ะ น่าจะสักสองอาทิตย์น่าจะได้ฟังได้ฟัง teaser ละ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างเร็ว
เดี๋ยวเพิ่นสิมี เอ็ม วี บ่
มีค่ะต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อนะคะพี่น้องต้องรอชมนะคะว่าสิมาในรูปแบบใดบ่แน่เด้นี่อาจจะเป็นนางเอกอีก
บ่
อีกเพลงหนึ่งเด้นี่
บ่เป็นแล้ว
บ่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระแสดราม่าบ่ที่เฮาไปเล่นจบแบบบ่เท่
ไม่ได้อ่าน
แม่นบ่โอ้ดีแล้วค่ะดีแล้ว
อาจจะมีอาจจะมีแต่ว่ามันคงไม่ใช่ดราม่าที่แบบร้ายแรงขนาดนั้น เพราะว่าค่ะมันเป็นกระแสแห้งๆนี่จังได๋มันก็มาฮอดเราอยู่แล้วต่อให้เราบ่อ่าน
คือคือมันอาจจะบ่แม่นดราม่าดอกพี่คิดว่าบางคนอิน
อิน
อินกับ
อ๋ออินกับ character อย่างนี้เหรอ
อ่าอิน อินกับเอ็ม วีนะก็เลยหืม
อ่า เป็นผู้จัดการน้องแล้วมาแย่งแฟนน้องอย่างนี้เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ
อ่าแม่นอินนะคะเหมือนเหมือนเหมือนพี่เบิงพี่ก็อินนะคะหืม
อ๋อ มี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 อย่างนี้มีแต่ว่า ก็คงไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเนาะ
พี่น้องคะมันเป็นแค่การแสดงนะคะพี่น้อง
ค่ะแม่
ว้ายเฮาก็คือบอกกันโดนเติบแล้วเนาะ
คิดว่าจะบอกแป๊บเดียวได้นี่
ค่ะ
โอเค
ป้าพี่น้องคะเซาบนรบกวนเวลาน้องเพิ่นค่อนข้างจะนานแล้วนะคะพี่น้องเว้ากันมาโดนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากพี่น้องไว้นะคะพี่น้องก็ติดน้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official
Official ใช่
ช่อง YouTube ที่น้องหมุนหมอนอิงนะคะพี่น้องเป็นคนดูแลเป็นคนทำให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะและก็ช่องสาวอุบลคนแคบของช่องมังกรอีสานช่องสาวนิดพระลานชัยฝากติดตามไว้ในเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮามีข่าวสารเฮาก็สิมาอัปเดตนะคะพี่น้องเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับนี่แหละค่ะในวงของเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะต้องขอบคุณขอบใจน้องหมอนอิงหลายๆที่เป็นเกียรตินะคะพี่น้อง
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ